ตั้งแบบนี้หลังจากนั้นเราก็กางออกไปนะ กางออกไปนะอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะเวลากางฟลายชีทนะครับนะ ก็จะมีเชือกนะครับนะเชือก8เส้นนะครับนะแล้วก็สมอนะครับสมอ8หลักนะครับนะแล้วก็ มีค้อนนะมีค้อนนะ แล้วก็มีเสานะวันนี้จะกางแบบเป็นจั่วบ้านนะก็เลยใช้6เสานะเสาหลักแล้วก็เสาปีกนะฮะเสาปีกหน้าหลังนะรวมเป็น6ท่อนนะครับนะ6ท่อนมันจะได้เป็นมุมบ้านเลยนะครับนะแล้วก็มี ผ้าฟลายชีทนะขนาด3คูณ4นะครับ3คูณ4เมตรนะครับนะ วันนี้ผมจะกางแบบไม่ใช้ผ้าในการวัดนะนะผมจะใช้เชือกนะฮะนะเราจะไปเอาเชือกมา วัดขนาดให้ได้4เมตรนะครับ4เมตรเราจะไม่ต้องกางผ้าฟลายชีทถ้ามันเป็นฝุ่นนะครับถ้ามันเป็นฝุ่น เราจะกางฟลายชีท เอาผ้าไปทาบกับพื้นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะฝุ่นจะติดฝุ่นจะเกาะนะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เชือกนะฮะมาดูกันว่าวิธีการขึ้นโครงโดยที่ไม่ใช้ผ้าฟลายชีทในการขึ้นโครงมันทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเราจะกางเราจะเริ่มจากเชือกนะครับเชือกที่เราวัดมาแล้วนะฮะคือ4เมตรนะฮะมาให้เท่ากับฟลายชีทนะฮะเราใช้เชือกนะฮะเราวัดมาจากบ้านก็ได้เลยเวลาเราไปกางนะฮะนี่คือเชือกที่ผมวัดมาแล้วขนาด4เมตรนะครับนะ4เมตร ทีนี้ เราก็ใช้สมอนะ หาพื้นที่ที่เราจะต้อง กางนะครับนะเราจะกางระหว่างไหนฮะนะ ใช้สมอหลักแรกนะเราจะใช้เชือกในการวัดนะ4เมตรนะ เราจะ เอาหลักแรกไว้ตรงนี้นะครับนะหลักแรกไว้ตรงนี้นะอันนี้เป็นหลักหมุดทำเป็นหมุดไม้ไว้นะครับนะแล้วก็เอาเชือกเกาะไว้นะเอาเชือกเกาะไว้นะเกาะไว้ นะ4เมตรนะครับเรา ทำเชือกไว้4เมตรนะครับแล้วเราก็ยืด หา4เมตรอยู่ตรงไหนนะโอเค4เมตรอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่ เราก็ เอา mark ไว้เลยนะฮะเอาสมอทำเป็น mark ไว้นะครับนะ ต่อให้แค่อยู่นะ โอเคนะครับ นี่เราก็ทำ mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะนี่ หลังจากนั้นนะฮะ เราก็ เดี๋ยวต่อเสาก่อนนะครับ โอเคนะฮะ นี่คือเสานะวางเสาไว้นะครับ นี่วางเสาไว้เรียบร้อยนะครับนะอันนี้ก็ ตอกสมอนะฮะ ใช้สูตร19นะครับ19นะ นี่19ยังไงนะครับนะนี่เราเอาเท้าหนึ่งนะมาวางที่หลักสมอที่เราทำ mark ไว้นะฮะนะแล้วก็ก้าวไป19นะ19ปึ๊บนะฮะก้าวเล็กก้าวใหญ่ไม่เป็นไรนะ19แล้วก็แยกออกมา ด้านซ้าย19เล็กๆนะฮะนะประมาณ80เซนเนี่ยแยกประมาณนี้ก็คือหลักสมอหลักที่1ที่เราต้องตอกคือตรงนี้นะนี่ นะอีกหลักนึงนะครับก็ทำเป็นก้าวเหมือนเดิมแยกออกด้านขวานะฮะอีกหนึ่งหลักนะฮะอีกหนึ่งหลักนี่ประมาณนี้นะฮะนะนี่ ตอกไปเลยทีนี้ก็ตอกลงเลยนะตอกเป็นเอียง45องศานะครับเอาไว้รับกับเสาตัวนี้นะฮะเอาไว้รับกับเสานะฮะนะ ตอกลงไป โอเคนะ ตรงนี้ก็ทำเอียงให้รับกับเสานะครับนะ โอเคนะ แล้วก็มาทำด้านนี้นะ มาทำด้านนี้นะฮะ เอาหนึ่งเท้านะวางที่หลักหมุดนะครับนะ แล้วก็ก้าวไปหนึ่งก้าวนะ แล้วก็แยกออกมาด้านซ้ายหนึ่งนะฮะประมาณ 80 เซนนะครับนะ แล้วก็ตอกหลักสมอได้เลยนะ ฝั่งนี้ก็ก้าวออกมาหนึ่งก้าวนะครับนะหนึ่งก้าวเนี่ย ก็ตอกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะเราก็ทำการ วางเชือกนะครับนะวางเชือกอย่างนี้ นะครับนะนี่ เกาะนะเกาะไปที่หลักสมอนะครับนะเกาะไปที่หลักสมอแบบนี้นะครับนะ นี่ เกาะเสาตรงนี้นะครับนะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ แล้วก็เกาะ ไปที่หลักสมอนะครับนะ เนี่ย เอาไว้เกาะเสานะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ ไปเกาะที่หลักสมอนะครับ หย่อนสายไว้นะ โอเค ทีนี้ เราจะทำการ ขึ้นเสานะครับนะขึ้นเสาเลยนะโดยที่ไม่ต้องกางฟลายชีทนะครับนะถ้ามันเป็นพื้นดินฟลายชีทเราจะไม่เปื้อนนะครับนะเพราะเราใช้เชือกในการ วัดระยะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคนะครับนะ ปลดเชือกก่อนนะครับ วิธีการขึ้นเสานะครับนะ เราก็เกาะไปที่เชือกก่อนตัวแรกนะเชือกที่เราทำระยะนะแล้วก็เกาะเชือกสมอด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับนะ เกาะเข้าไปนะฮะ แล้วก็ตั้งเสาให้ตรงนะ ตรงนี้ก็คือตรงหลักสมอที่เราทำ mark นะครับนะแล้วก็ทำให้หลักให้มันตรงแบบนี้นะฮะตรงแบบนี้นะห้ามเอียงมาด้านหน้าด้านหลังหรือด้านซ้ายด้านขวานะทำตรงนะทำเป็นแนวดิ่งนะแล้วตัว ที่ตัวรั้งเชือกแล้วก็ดึงตัวรั้งมานะให้มันตึงประมาณนี้นะฮะนะอย่าให้มันหย่อนนะอย่าให้มันหย่อนนะ ดึงขึ้นมาให้มันตึงแค่นั้นนะนี่ตึงแค่นี้นะเสามันตรงแล้ว เชือกตึงแล้วนะตึงแล้วไม่ต้องตึงมากนะตึงแค่อย่าให้มันรั้งไปข้างหลังแค่นี้นะนี่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็เอียงเสาไปด้านหน้าเพื่อไม่ให้เสามันล้มนะเสามันก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับนะเราก็มากาง เราก็มาทำที่เสาที่สองนะโดยการเอาเชือกที่เรา ทำ mark ระยะของผ้าฟลายชีทนี่แหละมานะครับเกาะใส่ก่อนอันดับแรกนะเกาะใส่ก่อนนะ ทีนี้เกาะใส่เสร็จแล้วก็มาเกาะ เชือกนะเกาะเชือกด้านซ้ายด้านขวานะนี่แล้วก็ตั้งเสาขึ้นนะ ตั้งให้มันตรง ตามหมุดนะที่เราทำ mark ไว้นะนี่ ทำให้มันตรงประมาณนี้นะ ให้มันตรงนี้ถ้าเชือกตรงนี้มันหย่อนแล้วก็ใช้ตัวเร่งเชือกนะเร่งขึ้นมา นี่เร่งมาประมาณนี้นี่ประมาณตึงประมาณนี้โดยที่เสาอยู่ในแนวดิ่งนะอยู่ในแนวตรงแนวดิ่งนะ นี่ดึง โอเคประมาณนี้นะประมาณนี้มันตึงแบบนี้แล้วนะนี่ทีนี้ตรงนี้มันยังหย่อนเหมือนผ้าฟลายชีทเรายังหย่อนอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปตั้งเสานั้นขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะตรงเองนะนี่พอเราวางไว้แบบนี้มันก็จะไม่ล้มนะครับเพราะว่าเชือกตัวนี้มันรั้งไว้อยู่นะเชือกตัวนี้มันรั้งไว้อยู่พอเราไปตั้งเสานี้ขึ้นมาปุ๊บ ผ้าฟลายชีทของเรามันจะตึงเลยนะอันนี้เราทำเป็นโครงไว้นะ เนี่ยเราตั้งตัวนี้ปุ๊บ ตั้งปุ๊บแบบนี้นะฮะ นี่มันก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้เลย มันก็จะเป็นโครงแบบนี้เลยนะนี่เราอยากได้ให้มันตึงเราก็ดึงนะดึงแบบนี้ ดึงซ้าย ดึงขวา ซ้าย ขวาเพื่อให้เสาตัวนี้มันอยู่ในแนวดิ่งตลอดนะ โอเคนะตอนนี้เราขึ้นโครงได้แล้วนะเราขึ้นโครงแล้วตัวนี้นะเราก็ดึงนะ ดึงซ้าย ดึงขวานี่ โอเคนะตัวนี้นะ ฝั่งนี้ โอเคนะ นี่โอเคแล้วนะดึงตึงถึงมาข้างหลัง นี่ ทีนี้เราก็จะได้โครงสร้างของ การกางฟลายชีทแล้วนะโดยที่ไม่ต้องกางผ้านะเราโดยที่เราไม่ต้องกางผ้าฟลายชีทเลยนะครับนะ เวลาเรากางโครงมันเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เลยนะนี่เราใช้เชือกนะข้างบนนะเราวัดมาแล้วนะขนาด4เมตรนะครับนะขนาด4เมตรเห็นไหมเราโดยที่ไม่ต้องใช้ผ้าฟลายชีทตัวนี้ กางเพื่อวัดระยะนะเพราะว่าถ้ามันเป็นดินนะผ้าฟลายชีทมันจะเปื้อนนะมันจะเปื้อนฝุ่นนะมันจะเปื้อนฝุ่นเพราะฉะนั้นถ้าเรากางแบบทำเป็นโครงแบบนี้นะครับนะถ้าเราจะไม่กางก็ได้เราใช้แค่เชือกนี้แล้วก็ห้อยไฟห้อยอะไรได้ข้างบนนะครับโดยที่ไม่ต้องขึ้นผ้าก็ได้นะแต่ถ้าเราจะขึ้นผ้าเราก็สามารถทำเป็นโครงแบบนี้ นะนี่ทำเป็นโครงแบบนี้ได้เลยนะนี่ทำเป็นโครงแบบนี้นะ นี่ ทำเป็นโครงแบบนี้นะ ทีนี้นะฮะหลังจากนั้นเราก็จะทำการขึ้นผ้านะขึ้นผ้านะเวลาขึ้นผ้าเราขึ้นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เราทำโครงสร้างแบบนี้เสร็จแล้วนะเราทำโครงมันเป็นแบบนี้เรียบร้อยนะเราจะขึ้นผ้าคราวนี้เราจะขึ้นผ้าเราก็เอาผ้ามาเกาะ ที่หัวเสาได้เลยนะหัวเสาได้เลยนะหรือว่าถ้าเราไม่ขึ้นผ้าเราก็ทำแค่โครง นะเราก็ทำแค่โครงแล้วก็ใช้ ไฟประดับก็ได้นะใช้ไฟประดับก็ได้นะใช้ไฟประดับนะใช้ไฟประดับแล้วก็ กางผ้าฟลายชีท ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นผ้านะขึ้นผ้ายังไงนะ ขึ้นผ้ายังไงเนาะ เราก็ หานะ หมุดผ้านะหมุดผ้าที่ จะต้องกางนะนี่เห็นไหมมันมี ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนี่แบบนี้ตัวนี้นะนี่เอาไว้เกาะที่หัวเสานะ กางออกกางออกนะ โอเคเรารู้แล้วนะครับนะ ตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เราหามุม ไม่ได้นะนี่เราได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็ทำการขึ้นเสานะขึ้นเสานะ ขึ้นเกาะที่หัวเสานะโดยนะทำยังไงนะเราก็เอียงเสานะครับยกเสาแล้วก็เอียงนะเอียงแบบนี้นะนี่เอียงมาแบบนี้ นี่ นะเอียงมาแบบนี้ นี่ถ้าเราเอียงแบบนี้นะมันก็จะไม่ล้มนะเพราะว่ามันโดนดึงรั้งด้วยเชือกซ้ายขวาฝั่งนั้นก็เหมือนกันนะมันก็จะไม่เลื่อนนะเพราะฉะนั้น เราก็เกาะได้เลยนะเกาะได้เลย นี่เกาะตรงผ้าได้เลยนะนี่เกาะเสร็จแล้วก็ตั้งขึ้นมานะตั้งขึ้นมาให้มันอยู่ที่ เสา ที่เราทำหมุดเหมือนเดิมนะนี่แล้วก็ตั้งแบบนี้หลังจากนั้นเราก็กางออกไปนะ กางออกไปนะแล้วก็วิธีเอาขึ้นจากตรงนี้ก็เหมือนกันนะทำเอียงนะทำเอียงลงมานะทำเอียงลงมาแล้วก็ เกาะเข้าไปนะเกาะเข้าไปแล้วก็ตั้งเสา ก็ เรียบร้อยนะเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับนะทีนี้ ถ้าเราอยากทำให้ผ้ามันตึงนะถ้าเราอยากทำให้ผ้ามันตึงนะเราก็ทำการ เร่งเชือกนะเร่งเชือกนะเร่งเชือกนะ นี่นะ เร่งเชือกนะ เร่งเชือกแบบนี้นะนี่เพราะว่าเชือก ตัวทำคานมันก็จะ ยืดอยู่แล้วนะมันก็จะยืดอยู่แล้วนี่ นะนี่เห็นไหมมันก็จะตึงแบบนี้เลยนะมันก็จะตึงแบบนี้เลยนะเนี่ยนะฮะ นะ ทีนี้ พอเรา ตึงโครงผ้าเป็นแบบนี้เป็นจอแบบนี้ได้แล้วนะเราก็ทำการมัดเชือกหัวมุมนะมัดเชือกหัวมุมนะครับ มัดเชือกหัวมุมเพื่อเอาไปเกาะกับสมอด้านข้างนะเพื่อเกาะกับสมอด้านข้างนะ นี่เราเอาเชือกมามัดตรงหัวมุมได้เลยนะครับ มัดธรรมดานี่แหละครับมัดธรรมดานี่ฮะ นี่ แบบนี้ไว้นะทำแบบนี้ไว้นะทำให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะครับทำให้ครบทั้ง4ด้านนะ โอเคอีกด้านนึงครับ โอเคนะครับนะโอเคนะทีนี้เราก็จะทำการตอกสมอนะตอกสมอ นะฮะตอกสมอด้านข้างนะปีกข้างทำยังไงนะทำแบบนี้นะนี่ ดึงผ้าฟลายชีทออกมานะนี่ ทำแบบนี้นะทำให้มันเป็น มุมฉากแบบนี้นะมุมฉากแบบนี้นะนี่ยกขึ้นไปแบบนี้นะยกขึ้นไปนะแบบนี้ ตรงเชือกนี้ นี่เชือกตัวนี้มันตกลงตรงไหนนะมันตกลงตรงไหนเราทำ mark โดยใช้เอาเท้าเราเนี่ยวางทำเป็น mark ว่าเชือกตกตรงนี้ตกตรงนี้นะแล้วก็ปล่อยได้เลยตรงนี้นะฮะนี่มันตกลงตรงนี้นะ ผ้ามันมาชนตรงนี้มุมมันก็มาตรงนี้นะมันก็จะมาบรรจบกันตรงนี้นะเราก็ทำเป็นมุมสามเหลี่ยมสมอเราก็ต้องตอกไปฝั่งนี้นะนี่มันก็ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมไปนี่ไปนี่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะเราก็ก้าวไป1ก้าวนะก้าวไป1ก้าวปุ๊บ1ก้าวปุ๊บเราก็ตอกสมอตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะ ตอกลงเลย เนี่ยประมาณนี้นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ยืดออกมานะยืดผ้าออกมา ว่าหัวเชือกมันตกตรงไหนใช้เท้าทำเป็นตัว mark แล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมก้าวออกไปนะก้าวออกไป ก้าวมาตรงนี้นะฮะ ตอกได้เลยนะตอกได้เลย นี่ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ สมอจะใช้อยู่8ตัวนะสมอจะใช้อยู่8ตัวนะ ตัวนี้ ทำยืดออกมาแบบนี้นะทำยืดออกมาแบบนี้นี่ทำให้มันสุดแบบนี้ประมาณนี้ ทีนี้ตัวเชือกมันตกตรงไหนนะแล้วก็ใช้เท้าทำตัว mark นะฮะทำเป็นตัว mark นะฮะแล้วก็ ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะเมื่อมุมตรงนี้มาบรรจบนี่มุมตรงนี้มาบรรจบนี่ ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเราต้องก้าวไปทางนี้1ก้าวนะ1ก้าวตรงนี้เราก็ตอกสมอตรงนี้ได้เลยนะครับ ก้าวไปหนึ่งก้าวปุ๊บ ตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้ ออกสมอได้เลยนะฮะ ได้ประมาณนี้ ทีนี้เราจะกางแบบ 6 เสานะ เราจะกางแบบ 6 เสานะ เราก็ใช้เสาตัวนี้ เอามาสอดกับรูเชือกตรงนี้นะ แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมานะ ตั้งเสาขึ้นมาแบบนี้นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ เนี่ยมันก็จะได้เป็นเหมือนบ้านเลยแบบนี้นะเนี่ยเราก็ตั้งให้เป็นตรงแบบนี้นะ ตั้งตรงแบบนี้นี่ตั้งตรงแบบนี้ ด้านหลังเราก็ใช้อีก2เสาตัวนี้นะฮะ ผ้าก็จะตึงแบบนี้นะ เดี๋ยวพามาดูข้างในกันนะครับนะตัวโครงสร้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะนี่เห็นไหมฮะมันก็จะตรงเลยนะ มันก็จะตรงแบบนี้นะครับนะนี่มันก็จะเป็นมุม เหมือนจั่วบ้านแบบนี้เลยนะครับนะเห็นไหมฮะมันก็จะได้รูปทรงนะรูปทรงนะนะนี่เป็นจั่วแบบนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับนะฮะนี่มันก็จะได้ด้านมุมด้านเท่านะมุมด้านเท่าสวยๆแบบนี้นะนี่ดูความตึงนะนี่เห็นไหมตึงเปี้ยเลยนะตึงเปี้ยเลยนะตัวผ้านะนี่ความตึงของผ้ามันก็จะตึงนะนี่เชือกตรงนี้ก็จะตึงเห็นไหมนี่ตึงนะผ้าก็จะตึงนะครับส่วนด้านในนะเห็นไหมผ้าก็จะตึงแบบนี้นะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะวิธีการกางฟลายชีทโดยที่ใช้เชือกนะเห็นไหมมันจะมีเชือกตัวโครงด้านบนนะครับนะมีเชือกโครงด้านบนนะฮะโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการกางฟลายชีทคนเดียวให้ได้รูปทรงแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับนะลองไปทำกันดูนะโอเคครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ